กรณีที่ชื่อของเราอาจจะติดแบล็คลิสต์หรือว่าอาจจะมีความสามารถในการผ่อนหรือว่าอาจจะชื่อไม่ผ่านในการที่จะไปกู้ซื้อบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์นะคะ แน่นอนว่าความอยากจะได้เนี่ยบางครั้งก็เลยจะต้องใช้ชื่อของพ่อแม่ ชื่อของพี่น้องหรือลุงป้าน้าอา และบางครั้งนะคะ วิธีการที่ทำแบบที่ดาวพูดเนี่ยมันก็สร้างปัญหาค่ะ เพราะว่าเวลาที่ผ่อนหมดเนี่ยบางครั้งอ่ะก็อาจจะถูกฟ้องขับไล่ออกจากที่ดินของตัวเอง เพราะว่าตัวเองไม่มีชื่อในนั้นไง ตัวเองไม่ใช่คนผ่อนนะคะ เจ้าของที่มีชื่อในการผ่อนก็สามารถฟ้องขับไล่เราได้ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ดังนั้นถ้าหากว่ามันจำเป็นแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ควรจะต้องมีวิธีการในการเตรียมรับมือ นั่นก็คือ 1 เพื่อนๆควรจะต้องจัดทำหนังสือนะคะ อาจจะเป็นหนังสือว่ามีการให้อีกคนนึงไปใช้ชื่อเพื่อผ่อน คือหนังสือฉบับเนี้ยควรจะต้องระบุชัดเจนว่าตัวเรานี่แหละคือเจ้าของ ส่วนเขาเป็นแค่ผู้ที่มีชื่อถือแทนเฉยๆนะคะ เอกสารฉบับนี้จะสามารถช่วยเราได้เยอะมากเลยในกรณีที่มีการฟ้องร้องกันนะคะ 2 สิ่งที่จะต้องมีและเก็บไว้ก็คือหลักฐานการชำระเงินค่ะ และทางที่ดีนะคะ ดาวแนะนำควรจะต้องเป็นการโอนจ่าย เพราะว่าการโอนจ่ายเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถดึงสลิปหรือรายการเดินบัญชีเนี่ยออกมาไว้เป็นหลักฐานได้ในกรณีที่จะต้องมีการต่อสู้คดี ถ้าหากเขาไม่โอนให้เรานะคะสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆควรจะต้องมี ถ้าหากว่าไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าหากว่าได้ใช้สองอย่างนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะคะ